โปรดทราบนะครับถ้าได้ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปหรือข้ามผ่านไปมาในชานชาลาที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
ไฟขาว
ขบวนรถเร็วคันที่135รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานีกำลังเข้าจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งครับถ้าที่ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไปโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
เฮ้ยหลบหน่อยเฮ้ย หมา เลี้ยวเถอะ
ไปไหนแล้ววะ
กลัวโดนกัดอยู่กลัว
ไม่กัดไม่กัดโกลเด้นไม่กัด
ต้อนรับกี้ครับวันนี้ต้อนรับกี้ครับต้องเจอแล้ววันนี้ครั้งที่แล้วที่อยุธยาไม่เจอครับ เดี๋ยวเจอเปิดวอนเลยอ่ะ วิ่งเดินไปอีกนะนี่ เดินไปอีก นั่นเห็นแล้วเดินไป เดินไป เดินตามไป โอ้โหคันท้ายจอดไกลมากอ่ะ คันท้ายจอดไกลมากครับ
โปรดทราบที่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ
ฮัลโหลไหนล่ะ
ตอนนี้ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดนำสัมภาระสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ลืมติดตัวมาจากลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
ฮัลโหลสวัสดีลูกสวัสดีครับ <laughs> อย่าเล่นมากรถจอดแป๊บเดียว
จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถเร็วที่ 135 เทียบกำหนดเวลา 17:03 น.รับส่งผู้โดยสารตลอดปลายทางสถานีอุบลราชธานี
อย่าเล่นมากเดี๋ยวรถจอดแป๊บเดียวเร็ว ล่ะ เราที่แล้ววันเลยอ่ะ
ผู้โดยสารที่มีส่วนเดินทางจากตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นสถานที่นั่งบนขบวนรถให้เต็มรถนะครับขอความร่วมมือผู้โดยสารนะครับที่ลงรถเร็วที่135ครับ
เราที่แล้ววัด เตรียมปอดแล้วเด้ออ่ะ
กำลังออกสถานีนะครับ ขณะนี้เดี๋ยวความเป็นตอนที่ทางให้สัญญาณเปิดรถเร็วที่135ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกสถานีศรีสะเกษแล้วครับสถานีศรีสะเกษนั้นจะรับส่งผู้โดยสารสถานีจำปาดงห้วยขยุงและสถานีอุบลราชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทางของขบวนรถครับ
ดำ เจอกันแป๊บเดียววันนี้ รถ ช้านิดหน่อย ไอ้บ้าเอ้าพวกไอ้นั่นขึ้นรถยังอ่ะ พวกไอ้นั่นขึ้นรถยัง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนั่นนั่นนั่น
ไหนขึ้นท้ายอ๋อนี่ไงโอเค
แหมคิดจัง
ไปแล้วเจอกันแป๊บเดียวครับวันนี้รถเลทครับเลทนิดหน่อย เจอกันในเฟซ YouTube นะจ๊ะ บ๊ายบาย วันนี้ขอบคุณมากนะเด็กอุบล
เอ้ย เดินหน้ามาอีก